สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม เหี้ยอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ วันนี้เราจะมา landing แบบ กระแทกแรงๆกันนะ แบบไม่เสียงของแบบ กระจุยกระจาย พอแล้วค่ะเพิ่มมีสองสินค้า คือ จะชนแล้ว เพื่อเละหมดเลย โรงเรียนของเราไม่น่าอยู่คุณครูใจเลยทุกคน เด็กๆก็มาสุขสน ชอบไม่ชอบไปโรงเรียนไม่ชอบไปโรงเรียน นักเรียนของเราน่าอยู่เอ้ยโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูกินเหล้าทุกวันไม่ใช่แล้ว <laughs> Super Edition nominated ดูดู nominated ตำรวจรัฐรัฐ Super I แทนได้เดดีดังดังเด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 ตากากากา กา กา รถบินได้ เรื่อง The Floor is Lava ไม่ใช่ละคนละเรื่อง ไม่ใช่ The Floor is Lava The Rock ไม่ใช่ The Rock ด้วย หนังเรื่องอะไรไม่รู้มีรถบินได้แต่เขาไม่ได้บินมั่วกันนะนี่ <laughs> เขาไม่ได้บินพังนะ มึงนี่แหละบินพังเอง กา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  Super Edition Dominated Edition Dominion โรนัลโด อา320 อา3 3 2 ง่วงจัดเลย กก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 ก มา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 ประยุทธ์ ประยุทธ์ตาย Super Edition คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว Super Edition โอ้โรนัลโดทำไมก็นานแล้วนะ4 นาที เชดเค เชดเค เชดเดอ เชดตูดไม่ใช่เชด เชด เน็ตดีคุณภาพดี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  เน็ตดีคุณภาพดี เน็ตดีคุณภาพดีเน็ตดีคุณภาพดีเน็ตดีคุณภาพดี นักเก็ตไก่ พูดแล้วก็หิวเลยไม่ใช่พูดเล่น Super Edition Nominated Edition ง่วงอ่ะ ง่วงแต่นอนไม่หลับ เพราะเมื่อคืนนอนตั้งตี 2ตี 3ความง่วงเป็นเหตุ ความง่วงเป็นเหตุ คือบินระเบิดคือ การนอนดึกเป็นเหตุ ทำให้เครื่องบินตกได้ ในเกมหรือว่าในชีวิตจริงก็สามารถตกได้เหมือนกัน เพราะตอนหามนั้นมันจะชอบหลับตาไง ไอเราก็มองไม่เห็น แล้วก็ตูมระเบิดตูมตาม นั้นไปแล้ว อยากจะชาร์จละ บุยบุยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ที่จะติดตามคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ ถ้าเกิดพร้อมมาแล้วก็ไปที่ ปิดคลิปยังไงดี อ่ะปิดคลิปอย่างเงี้ยเลยแล้วกัน แบบนี้แหละ บ๊ายบาย